สวัสดีวันที่ 20 มิถุนายน 2565 กับบรรยากาศแดดอากาศร้อนในภาคอีสานสู่เข้าสู่ฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของ พี่น้องชาวอีสานกัน เมื่อคืนนี้หมอลำใจเกินร้อย ไปออนทัวร์กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เป็นการออนทัวร์รอบสุดท้ายก่อนสิปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย เป็นการออนทัวร์วันที่ 4 ที่อำเภอปลวกแดงเอิ้นว่าวิกแตกกันทุกรอบสำหรับหมอลำใจเกินร้อยที่ไปออนทัวร์รอบนี้กับบรรยากาศฉากแสงสีเสียง การแสดงเต็มรูปแบบ พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่น แต่ช็อตเด็ดของค่ำคืนที่ผ่านมา บนเวที ของหมอลำใจเกินร้อยก็มีช่วงที่บอยศิริชัยออกมาแสดงหน้าเวทีมี แฟนๆ FC พยายามที่ล้วงของลับของบอยศิริชัย จนต้องถอยหนีออกไป แต่จังใดก็ดี บอยศิริชัยก็บ่มีท่าทางที่สิว่าหรือกดเครื่อง FC แต่อย่างใดกลับไป ทำท่าหยอกล้อกับ FC ที่เข้ามาล้วงของลับของบอยศิริชัย บรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
แต่ผมมาวันนี้ผมมีแฟนแล้วครับผม
ผู้ใด
ไม่ครับ มีแฟนแต่แฟนไม่มาก็เท่ากับว่าวันนี้
แฟนไม่มี ตัวลงข่อยซะเนาะบ้านเนี่ย
มีโพดมีโพด บ่มีจังไหนแฟนเจ้าซื้อหยังก่อหัวหน้า
ฮะ
แฟนหัวหน้าชื่ออะไรคะ
เอาไปหนูจักมืดประเทศแล้ว
หูจักอยู่ติ บ่รู้นั่นเห็นบ่ บ่รู้
เดี๋ยวผมกระซิบดีกว่า แฟนผมชื่อแอนอรดีครับ
ชัดเจนไป
หลงรักผัวเขา แล้วผัวพี่จะไม่ว่าเหรอครับ
หัวพี่ทำโออยู่เขาไม่รู้หรอก
ถ้าผัวพี่ไม่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันหลังเวทีได้เลยครับ
ปลายางเรียกเอาเลยมุมใด
วันนี้บรรยากาศผมชอบมากเลย
โดยเฉพาะไม่ใช่ตรงเนี่ยมากครับ
เนี่ยตรงไปว่าจะรอบแล้ว
ยังเหลือการออนทัวร์มือสุดท้ายมื้อนี้ที่หมอชิต2สำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยหลังจากนั้นก็คือสิกลับมาทางภาคอีสาน นับถอยหลังปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยงานใหญ่จริงๆของเดือนนี้ก็น่าสิเป็นวันที่ 26 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเกิดของบอยศิริชัยมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด มีแอนอรดี แฟนของบอยศิริชัยมาขึ้นเวทีนำ ไผเป็น FC ของบอยศิริชัยแอนอรดีก็ติดตามไปให้กำลังใจกันได้ ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ